คนป่วยโทรตามมาตัดผม
สภาพเพิ่งตื่นนอน
นี่จะเป็นการตัดหลังเลิกงานอีกแล้วนะครับเนี่ยสวัสดีมากนะครับผม
สวัส
Super Kimz จากร้านคาสโนว่าเฮ้ยสำหรับหัวนี้จะใช้อุปกรณ์แค่
ดี
3 อย่างไม่ผิดครับน้องๆ3อย่างเติมน้ำมันรถไปแล้วก็ต้องเติมเชื้อเพลิงเหมือนกันครับเนี่ยอันดับที่
ฟัง เมื่อกี้ คน อัน
2 หลังจากถอนไป 1 แก้วผมและทำการขึ้นกรอบทรงด้วยกรรไกรโอกะซากุระ
แบ่ง รุ่นเทสลา
สำหรับน้องๆหนูๆคนไหนที่ยังไม่เซียนมีความระวังเป็นอย่างหนักเลยนะครับเนี่ยเพราะแงบแหว่งไม่เป็นไรแงบหูเลือดจะไหลเป็นโลหิตถึงจุดนี้ก็จะเริ่มเห็นกรอบทรงแล้วนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าหวีหรือฟันรองเป็นกรรไกรสามารถตัดและขึ้นกรอบทรงได้เหมือนก็หวังว่าลุงๆทั้งหลายจะเข้าใจนะครับเนี่ยหลังจากขึ้นกรอบทรงเสร็จแล้วจะมาประพฤติเพิ่มความละมุนด้วยฟันปลาแน่นอนว่าต้องเป็นของโอกะซากุระอยู่แล้วครับเฮ้ย
ต้อง เพราะ ถ้า มาถึง หรือจะ ก็ กัน หลัง ก็ แน่ เฮ้ย
หาขั้วมึงเอ้ยผัวด่าให้มาหาพี่ถ้าผัวบ่มีพี่สิรีบไปหา
ก็ แต่ เฮ้ย
หลังจากกันขอบเสร็จแล้วก็มาจัดการด้านบนต่อรอบนี้ลูกค้าต้องการด้านบนสั้นนะครับเนี่ยผมจะทำการตัดให้มีความเหลื่อมกับกรอบทรงนิดนึงให้มันไม่ดูธรรมดาไปไงล่ะครับเฮ้ยเติมบ่อยจังเลยนะครับเนี่ยก็คือผลลัพธ์ที่ได้การประพฤติทั้งหมดที่ผ่านมาใช้อุปกรณ์แค่
รอบ และ เพื่อ นี่ก็ นี่ จาก โดย
3 อย่างกรรไกรเลี่ยนกันขอบเครื่องโกนไว้เก็บตอผมนะครับเนี่ยนี้ก็จับได้ชอบก็ฝากกดใจกดติดตามไว้ด้วยนะครับเนี่ยสนใจนัดตัดผมทักข้อความมาได้เลยหนึ่งช่องทางติดตามไอ้บนโปรไฟล์ได้เจ้าของ
มี ตะเลี่ยน เครื่อง แค่ ถ้า อีก